ULife นะคะเป็นธุรกิจระบบการขาย Subscription ค่ะของ RS Group นะคะ มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพความงามระดับพรีเมียมนะคะ แบรนด์ ULife ของเรานะคะ มีเจตนารมณ์ในการดูแลสุขภาพคนไทย แล้วก็อยากให้คนไทยเนี่ยแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ ด้วยการมอบนะคะผลิตภัณฑ์ Beyond Maki Plus นะคะจำนวน 10,000 กล่องค่ะ มูลค่า 14 ล้านบาทนะคะ ให้กับคนไทยและบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆของพวกเราชาว RS Group นะครับที่มีโอกาสมามอบผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง Beyond Maki Plus ให้แก่ทางมูลนิธิกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆ Beyond Maki Plus ของ ULife นะครับผลิตภัณฑ์ดีๆนี้นะครับเป็นเครื่องดื่ม super antioxidant เข้มข้นจากมากิเบอรี่แล้วก็ superfruit นะครับก็จะช่วยในการส่งเสริมภูมิคุ้มกัน จะมีการส่งต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้ฟื้นฟูสุขภาพนะครับได้บำรุงร่างกาย
เราภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้เราได้มามอบสิ่งดีๆ ให้กับคนไทยได้มีสุขภาพแข็งแรงขึ้น
อยากขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์มากๆเลยนะคะ ที่เหนื่อยแล้วก็ทุ่มเทดูแลคนไทยมา
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของพวกเราชาว RS นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ
ดีใจที่พวกเรามีโอกาสได้ดูแลคนไทยค่ะ